มันกระเด็นเข้ามานะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนกระเช้านี่เหมือนที่สิงคโปร์เลยคล้ายๆกันเลย
ผมถ่ายกล้องข้างหลังได้ไหมครับอ๋อเดี๋ยวไม่เห็นตัวเองอีก
ไม่ใช่ค่ะถ่ายวิดีโออยู่ใน Socialcam ค่ะเอให้ดู มีคนอื่นติดด้วยโดยที่เขาไม่ติดเขาต้องติดโดยที่เขาไม่ร้อนอ่ะ ที่นี่เขาประหยัดค่ะทรัพยากร
ร้อนได้อีก
เขามีพัดลมนะคะแต่เขาออกทางนู้นเขาลงข้างล่างค่ะเราก็เลยต้องใช้พัดค่ะ ให้ดูนะคะ
มัน
ก็เป็นกระเช้า
มันไม่มีแบบที่เป็นพื้นกระจกใช่ไหม
ดูธรรมชาติ
มีครับนี่
ไป
ใสๆ
ครับเปิดให้เนี่ยครับผมเปิดให้แค่นั้นเองแต่อ๋อพื้นใสอะครับตัวพื้นใสไม่เฉพาะตัวกระเช้าของโอวาคุนี่เขาไม่ทำให้ครับผม
นะคะ ก็จาก ลงเรือเราก็มาขึ้นกระเช้า อืม
อ๋อ
ถ้าไอตัวใสต้องเป็นชิงช้าสวรรค์
นี่ก็จะเป็นไก่
เพราะเป็นตัวพื้นพื้นใสเลยนะขึ้นอย่างเงี้ยมันอันตรายครับบางทีลูกค้าไม่รู้ว่าภูเขาสูงหรือเปล่า
สงสารไกลมากไกลอะ ใส่สูทตลอดทางเลยอะ น่าจะร้อนมาก
อ๋อ
มันเลือกไม่ได้ไง
ๆอ่าก็
แต่ว่าถ้าเป็นชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันเลือกได้
อืม
ว่านั่งใสไม่ใส
ไหน
อืม
ใช่ไหมครับผมแต่อันนี้มันเลือกไม่ได้เพราะอย่างนั้นเขาไม่ทำครับ
อืม ร้อนมากไม่ไหวแล้ว
มันดูแล้วไม่คุ้มค่ามันนะอันตรายเกิดนิ่งวิ่งไประหว่างทางมีช่วงที่มัน
ร้อนมากๆเลย
ที่มันไอ้นี่มากแล้วมันควบคุมไม่ได้ไงมันต้องวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆมันไม่สามารถย้อนกลับมาได้
ไม่ได้ร้อนธรรมดาแต่ว่าร้อนมาก
อ๋อ
เดี๋ยวก็
มันเดี๋ยวหัวใจวายกลางทางทำไงครับ
หลอนหลอน
จะไปกินปูอะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า
ทุกอย่างทำไมมันเงียบขนาดนี้
พี่อยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้ว
ปีนี้จะเข้าเออปีนี้เข้าปีที่สิบห้าครับผม
เดี๋ยวจะอัปโหลดให้ดู
อ่า
ครับผม
เรื่อยๆนะคะ ว่าเนี่ย
แต่ปีแรกที่ผมอยู่นี่คือผมหยุดเต็มปีนะเต็มคือมาเรียนไม่ได้ออกไปไหนเลย
<coughs> ไอนิดนึง อากาศร้อนมากค่ะ
เรียนกับเที่ยว
อ๋อ คือมาฝึกภาษาที่นี่เลย
ยี่สิบแปดองศาไอ้สามสิบสามองศา
คือผม ผมเรียนจบสามปีอะแล้วมันว่าง
นะคะ ร้อนมากๆ
มันว่างคือของเมืองไทยมันต้องรอรับปริญญาพร้อมรุ่นใช่ไหม